นี่คือท่านสุธีศรีเบญจโชตินะครับท่านประธานบริหาร พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนครชัยศรีนครปฐมนะครับ ปี 2559 นี้ท่านจัดเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับก็มีกิจกรรมที่น่าดูนะครับนะก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าได้ดูคลิปประชาสัมพันธ์ของผมแล้วนี่ก็ยังมีเวลานะครับมาเที่ยวกันนะครับที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยครับท่านฝากอะไรไว้ให้กับผู้ชมสักหน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมสุธีศรีเบญโชติผู้บริหารพิพิธภัณฑ์หุ่นผึ้งนะขอเชิญชวนมาเที่ยวสงกรานต์ของพิพิธภัณฑ์หุ่นผึ้งนะครับ มันมีร่มไม้ร่มเย็นอาหารการกินประติมากรรมระดับโลก มาแล้วเขามีความสุขสบายใจมาพาครอบครัวมาเที่ยวนะขอบคุณมากครับ
ของดีเป็นปีใหม่ไทยให้กับ พวกเราหน่อยนะ
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับจากท่านนายกเทศบาล
ขุนแก้วครับ
ตำบลขุนแก้วนะครับ
ครับครับ
เชิญครับ
โอเคขอบคุณครับ
อวยพรให้หน่อย
อ๋อ อวยพรให้
ให้พวกเราชาวไทยชาวที่มาเที่ยวหุ่นขี้ผึ้งเรานี่แหละ
อ๋อก็ขอให้สงกรานต์ปีใหม่นี้ขอให้ชาวไทยทุกคนมีความสุข คิดอะไรขอให้สมความปรารถนาทุกประการสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนขอบคุณครับ
สทพันน้ำแดงสทเปียกน้ำเงิน เฮ้ยค่อยๆวัดดิโอ้โหมันกระชากกัน
ขวัญใจมหาชนทั้งสองพี่พาย ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีในการเปิดการแข่งขันเรือพายพื้นบ้านของพี่พายและเรือพายหัวไฟทดสอบครับทรงได้เกียรติจากท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางท่านสมชายชมพูน้อยขณะนี้ได้เกียรติเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอต้อนรับเลยนะครับฝีพายเรือครับมาเลยครับเราจะได้เวลาก็จะได้เปิดการแข่งขันนะครับขอได้ทดสอบสักครู่ขอเชิญนะครับเรือทุกลำครับกำลังลำที่เต็นท์ทุกทีเลยครับเรือทุกลำครับเชิญครับเชิญเลยครับ มาเลยครับสามลำที่พายอยู่แล้วมาเลยครับ เดี๋ยวจากพิธีการทางด้านเปิดการแข่งขันก็จะได้เวลาก็จะเริ่มนะครับ
ทุกคนพร้อมใจกันเอาความหล่อความสวยมาด้วยโอ้โห
ที่พูดถูกใจวันนี้อาจารย์
สดชื่นจริงๆเลยนะ เขาไปบังสุกุลญาติโกโหติกา แล้วดันไปซื้อของซอยสองโอ้โหเราก็หงุดหงิดเดี๋ยว3 โมงไปไม่ทันไปไม่ทัน ไปส่งไปแล้ววัดหนองกระพีไปอยู่งั้นไปเราก็รีบมาเนี่ย ดอนตูมเนี่ย จะมาช้าไม่ได้เดี๋ยวความหล่อความสวยเขาเคยหาย
เนี่ยคนนี้สวยกับเพื่อนเลยเนี่ยสวยกับเพื่อนเลยเนี่ย ซูมเลยซูมเลย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะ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 เอ๋
เนี่ยเฮ้ยจะหลอกอะไรกันนักหนาเนี่ย
จะหลบทำไมล่ะ
คนก็ออกสวย
เรา
แล้วต้องความจริงว่าเราสวยกับ
ต้องยืนยันด้วยความมั่นใจ นะ อีกทีนะจ๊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 ะเอ๋ เดี๋ยวเฮ้ย
จานอย่าเล่นอย่างนี้ดิจานอายเขาจานอายเขาเอาความจริงพูดเปิดเผย
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น ฉันนะทำอะไรทำจริงตลอดเลย นะ ไปดูได้นะเบิกบานที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย
จานอย่าเล่นอย่างนี้ดิอายเขา นี่จะอายทำไมแล้วสวยกับเพื่อนยอม
เรียนคุณสมชายชมพูน้อย ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคกลางและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยขอขอบคุณคุณสมชายชมพูน้อยเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานการแข่งขันเรือพายพื้นบ้านสองฝีพาย และเรือพายหัวใบ้ท้ายบอดในวันนี้ เรือพายถือเป็นพาหนะที่ใช้สัญจรในชุมชนที่มีแม่น้ำหรือลำคลอง ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอนครชัยศรีมีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน ชุมชนที่อยู่กับแม่น้ำจะจัดให้มีการแข่งขันเรือพายในเทศกาลต่างๆ เช่น ออกพรรษาหรือเทศกาลสงกรานต์เป็นต้น ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบสานวิถีผูกพันกับสายน้ำและอนุรักษ์การแข่งขันเรือพายให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งส่งเสริมให้คนในชุมชนเกิดความรักความสามัคคี พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจึงได้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคกลาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงคราม สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม และหน่วยงานรัฐและเอกชน จัดแข่งขันเรือพายพื้นบ้านสองฝีพาย และแข่งขันเรือพายหัวใบ้ท้ายบอดในเทศกาลสงกรานต์ โดยใช้คลองในพิพิธภัณฑ์เป็นการจัดการแข่งขัน โดยมีทีมแข่งขันเข้าร่วม ทั้งหมด 20 ทีม และ 8 ทีมคือหัวใบ้ท้ายบอด ซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการร่วมมืออย่างดียิ่งจากร้อยตำรวจเอกสุวิน ผู้ภูเพียร ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลขุนแก้ว เป็นผู้ประสานงานจัดการแข่งขัน และผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกทีม บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญประธานกล่าวเปิดการแข่งขันเรือพายพื้นบ้านสองฝีพาย และเรือพายหัวใบ้ท้ายบอด และประกอบพิธีเปิดการแข่งขันและกดแตรลมตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ
ประธานกรรมการ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง ไทย คุณสุรัตน์ศรีเบญจโชติรองประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ท่านนายก ผู้เข้าร่วม แข่งเรือพายทุกทีมและท่านพี่น้องสื่อมวลชน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน เรือพายสองฝีพายและ เรือพายหัวใบ้ท้ายบอดในวันนี้ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยเป็นสถาบันทางศิลปะที่มีการจัดการแสดงประติมากรรมหุ่นขี้ผึ้งในระดับโลกมีบทบาทอย่างยิ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นกิจกรรมอนุรักษ์การสืบวัฒนธรรม โดยเฉพาะการจัดงานเทศกาลสงกรานต์อย่างต่อเนื่องและเน้นกิจกรรมที่ชุมชนมีส่วนร่วม และก็มีการแข่งขันเรือพาย พื้นบ้านสองฝีพายและการแข่งขันเรือพายหัวใบ้ท้ายบอดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรม ที่มีการอนุรักษ์วิถีชีวิตริมแม่น้ำ ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมในการแข่งขันนั้นจะต้องมีความประทับใจและเกิดความผูกพันความรักความสามัคคี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตนะครับการจัดกิจกรรมทางน้ำจะมีเพิ่มมากขึ้นและเป็นสีสันในการท่องเที่ยวขยายเป้าไปสู่ชุมชนอื่นๆอีกต่อไป ให้มีส่วนร่วมในการแข่งขันและมีการสร้างเครือข่ายทางการท่องเที่ยวอย่างกว้างขวางผมขอขอบคุณทาง พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยคณะกรรมการจัดการแข่งขันผู้ร่วมการแข่งขันรวมจนถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมในการสืบทอดการแข่งขันเรือในครั้งนี้และได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งเป็นการเผยแพร่สิ่งที่ดีงามไปสู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศในโอกาสในวันสงกรานต์โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันครอบครัวผมขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จง คุ้มครองให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญและก็มีสุขภาพแข็งแรงและก็มี ความสนุกสนานในบรรยากาศสงกรานต์ในครั้งนี้ต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลามันเป็นสมควรแล้วผมขอเปิดงานในการแข่งขันเรือพาย พื้นบ้านและขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จและสำเร็จผลทุกประการขอบคุณครับ
และท่านผู้อำนวยการนครปฐมแล้วนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นการ ลาไปที่จุดเปิดการปล่อยเลยครับ ครับขณะนี้ครับท่านสมชายบุญรัตน์ผู้บริการการท่องเที่ยวประเทศไทยภูมิภาคกลางได้กดแชร์เปิดการขายนะครับก็ขอขอบคุณครับลำดับต่อไปก็
เปิดรอด้วย
นะครับ
และคู่ที่สองจะเป็นการพาย เรือผู้สูงอายุหัวได้ท้ายดอกครับ
รอๆนะ
นะครับใครแพ้สองเที่ยวกลับบ้าน
นะครับเดิมทีนะครับเรา
ดูแข่งเรือต้องดูติดขอบนะครับถึงจะสนุกนะครับ
เดินทางไปทำมาค้าขายก็อาศัยลุ่มแม่น้ำลำแควนี่แหละครับ
ตื่นเต้นก็ตูมเลย
ตอนนี้ไม่คุยนะครับมองไปถึงไกลแล้วน้ำแดงนั้น
เรือมันยาวครับมันต้องค่อยๆยาวครับครับ ยาวไปทั้งสนามเลยครับเพราะว่าปกติแล้ว นะครับตรงนี้เป็นลุ่มแม่น้ำ นครชัยศรีด้วย มาแล้วจ้า
มาแล้วจะพบไม่มีหมอจ๋าลูกคู่ขอเรือขาในวันนี้พายกันแบบนี้แต่มันเหมือนเรือเจ้าตาปีไม่พายไม่นาทีแน่คนภาคในภาคเรือขาติดไม่พายแน่นอนไทยตะบานตะบนขุนแก้วร้องอาตีใจอยู่ฝั่งนี้พายโยนกลางสามทางมาสาวของยินดีมาไม่มีมา
สาวของกีฬาแล้วเรือไปเรือไปแรงใจหนีไม่เคยไปขุนแก้วแล้วไล่เดียนี่ของเขาไว้แต่ทันและประทันทันหรือไม่ทันว่าแล้วขุนแก้วก็บอกว่าผายตามมาผายตามไปให้ของกีฬาผายแรงแต่พุ่งพรวดเข้าเล่น ครับเราเรือสาวของจินดาที่แข่งมาเมื่อกี้รำเมื่อกี้นี่ยกเก็บเลยครับ
บอกให้ปล่อยดองมาปล่อยตรงธงแดงนี้
มาน้อง มาที่ธงแดงเลยน้อง
มันไกล
ปล่อยเดี๋ยวมันผายไม่ถึงวันเนี่ย
วนอยู่นู่นนะ
เอาละ พอตีเล่นแล้วเรือก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับลูกแดงครับลูกแดงอยู่ฝั่งนี้ครับจะมีผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลขุนแก้ว น้ำเงินครับของสทเปียก ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
เอา มาแล้วจ้า
พี่น้องจ๋าดูที่ผาคนละเป็นสมบัติที่ไม่ใช่จริงแท้กันจริงว่าอายุข้างนั้นเหลือน้อยอายุข้างมากไม่มามีว่าขอสอเทศบาลตำบลขุนแก้วขอพันจะทำไงขอพันเลือกตาไปน้ำมันเหลือสีน้ำมันตะวันขุนแก้วออกน้ำแดงไปเสื้อสีแดงกับน้ำมันคนละมุมเลยมาคนละมุมคนละปากของมาคุณตาจ๋าคุณยายจ๋าจะทำได้หรือไม่ได้
ชมรมผู้สูงอายุวันนี้ใส่เสื้อแดงไปเลยเริ่มน้ำเริ่มน้ำแดงเริ่มน้ำแล้วก็นับคู่เอาเป็นใจ เป็น
ว่าล่องน้ำสีแดงครับชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลขุนแก้วชนะครับ
นะครับเทศบาลขุนแก้วหนึ่งจะอยู่ร่องน้ำแดงของจินดาหนึ่งร่องน้ำน้ำเงินโอเค
อ้าว แล้วผู้ใหญ่วนหนึ่งกับสิงห์ ล็อกเทคครับ เตรียมตัวและผู้สูงอายุ กับเทศบาลขุนแก้วสองเตรียมตัวเลยครับ นี่ครับพี่ ตอนนี้ครับเทศบาลขุนแก้วหนึ่งจะอยู่ร่องน้ำแดงเหมือนเดิม ของจิดา ก็น้ำเงินนะครับ เอาละทั้งคู่นั้นนิ่งนะครับ แต่หัวเรือเสมอเสมอกรรมการไป มาแล้วจ้า
มาแล้วก็พ่อแม่พี่น้องจ๋าเราดูก็ดีตามที่ตะกี้บอกว่าเรือมันไม่ดีมันไม่ดี
แล้วก็ผ่านมาแล้วประมาณ340 เมตรแล้วก็ทีมเทศบาลขุนแก้วก็ยังพายตามอยู่เอาเลยจินดาบอกว่าเทศบาลที่จะพายน้อยมากเลยจ้า รวด แล้วการตัดสินเที่ยวนี้ก็เป็นอันว่าเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ก็เทศบาล ของจินดา จินดาหนึ่งก็เป็นฝ่ายชนะ